ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดื่มน้ำชา เป็นคนที่มีความละเอียดอ่อน อบอุ่น และมีเสน่ห์ต่อทุกคน
ช่วงนี้หลังจากคุยกับน้องน้ำตาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงนี้ขอนำเข้าสู่ภาวะวัยทองเลย
ค่ะ ว้ายกลายเป็นน้ำเงี้ยวทันที
ทำไมอย่างนี้ล่ะ
น้ำตาลเป็นน้ำเงี้ยวทันที
อ้าวทุกคนที่เป็นผู้หญิงจะต้องผ่านช่วงนี้ใช่ไหมไม่ช้าก็เร็วนะคะเราก็มา
ใช่ ถูกต้อง
รู้เกี่ยวกับเรื่องของภาวะวัยทองนะคะ เพื่อที่จะเตรียมรับเอาไว้ดีกว่า อ๋อตายแล้วพี่นีน่าสลับคิวค่ะ งั้นขอมากลับได้เรื่องนี้เลยนะคะ
อ่ะเอาใหม่ไหม
เป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน เป็นเรื่องของประกันสุขภาพค่ะอย่างที่เราทราบกันดีอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันแม่แล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ของขวัญที่ดีที่สุดนะคะ ที่ลูกๆสามารถมอบให้คุณแม่ พร้อมทั้งคุณแม่มอบให้คุณลูกได้ คือการประกันสุขภาพโปรแกรมนี้เองเลยนะคะ มีชื่อว่าประกันสุขภาพสุขทุกวัยเขาบอกอย่างนี้เลยค่ะทำได้ตั้งแต่อายุ
อืม
สิบห้า วัน
ค่ะ
ไปจนถึงอายุ หกสิบห้า ปีเลยนะคะ และที่สำคัญประกันตัวนี้นะคะ เบิกได้หมดทั้งผู้ป่วยนอก แล้วก็ผู้ป่วยใน ประกันส่วนใหญ่เนี่ยจะเบิกได้เฉพาะผู้ป่วยในใช่ไหมอันนี้ได้ทั้งนอกได้ทั้งในนะคะ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยสามารถไปรับบริการได้จากโรงพยาบาลชั้นนำซึ่งมีเครือข่ายกว่า สองร้อยเก้าสิบ แห่งทั่วประเทศ พร้อมทั้งรับสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจที่อยากจะซื้อประกันตัวนี้ให้คุณแม่ หรือคุณแม่อยากจะซื้อให้คุณลูกนะคะ มอบให้เนื่องในเทศกาลวันแม่เนี่ยโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขา เว็บไซต์นี้เลยนะคะ ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือจะโทรไปสอบถามที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอก็ได้จำง่ายสุดๆ ไม่มีวันลืมค่ะ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 เป็นไงจำง่ายไหม
คือ ศูนย์สองเจ็ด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 
ง่ายมากค่ะ
เอออย่างไรก็ตามนะคะเขาบอกว่าก่อนที่จะซื้อประกันควรจะทำความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครอง แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ โทรไปสอบถามได้ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 ค่ะ
อืม
อืม
ลดมาก
เนาะสุขทุกวัย
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาอีกหนึ่งอย่างนะคะอันนี้ก็ควรที่จะเอ่อลองดูไว้นิดนึงเพราะบางคนเนี่ยก็เป็นโรคที่ อยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลาอยากได้อะไรกดดาวน์โหลดอยากฟังเพลงก็ดาวน์โหลดอยากซื้อของในซูเปอร์ก็ดาวน์โหลด
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ซื้อได้โหลดใน App Store ได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เลยมีแคมเปญค่ะมีจัดขึ้นมานะคะว่าคุณเนี่ยไม่สามารถหาซื้อสิ่งเหล่านี้ได้
อืม ค่ะ
ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือว่า App Store ของคุณนะคะก็ทำมานะคะเป็นสติกเกอร์ค่ะไว้เตือนสตินะคะ not available on the uh, the App Store นั่นเองนะคะก็คือจะมีอันเนี้ยขึ้นมาแล้วก็คือเอาไปแปะตามสถานที่ต่างๆอย่างเช่นในสนามบาส
เออ ค่ะ
ในสนามบอลคุณไม่สามารถซื้อสิ่งเหล่านี้ได้หรอก จากผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณ
อืมอืม
ค่ะ
หรือว่าแบบเนี่ยอย่างเนี้ยไอติมไอติมที่ละลายแล้วคุณไม่สามารถที่จะซื้อได้หรอกหรือความสุขรอยยิ้มของเด็กชิงช้าที่แบบสมัยนี้ก็จะเป็นแบบอ่าเล่นเลี้ยงสัตว์ก็อยู่ในโทรศัพท์มีให้เลี้ยงได้แต่
อืม เนาะ
เขาเรียกว่าความรู้สึกที่คุณได้ไปสัมผัสจริงๆอ่ะ
อืม ชีวิตจริง ใช่ไหม
มันไม่ได้นี่อย่างอันนี้เนี่ยค่ะเด็กคุณก็ไม่สามารถซื้อได้ใน
ค่ะ
อืม
App Store เช่นเดียวกันนะคะก็ใครที่แบบว่ารู้สึกแบบนี้ไปหาสติกเกอร์มาได้เลยแล้วก็
แปะไว้
โพสต์ใช่แล้วก็มาอย่างน้องน้ำลูกอย่างเงี้ยหาซื้อไม่ได้ต้องมาจับมันเล่นอย่างเงี้ยเหมือนเด็กคนเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เขาก็จะเอามาแปะแล้วก็มาแชร์กันในโลกโซเชียลตอนนี้นะคะแล้วก็แฮชแท็กเลยค่ะ not on App Store นั่นเองค่ะก็ลองเข้าไปดูได้เนี่ยน้องหมา
อื มหมา ให้เดิน
<laughs> รูปนี้น่ารักอ่ะ
เห็นไหมมันมีหลายๆอย่างที่บางคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปอย่างถ้าย้อนกลับไปวัยเด็กเราย้อนกลับมาเราเล่นอะไรเราเล่นขุดดินขุดทราย
เออใช่ อืม
เล่นขายของเอาใบไม้มาตำเป็นความรู้สึกที่แบบอุ้ยใบไม้ขยี้ขยี้เป็นสีเขียวมานะเราไม่รู้
ใช่
อืม
หรอกเด็กสมัยนี้ก็กดดาวน์โหลดอยากรู้อยากเล่นจานสีอ่ะดาวน์โหลดโปรแกรมระบายน้ำ
อืม อืม
ขึ้นมาได้อันนี้เขาก็เลยเป็นแคมเปญขึ้นมานะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดีมากแล้วก็แปะไปเต็มไปทั่วไปหมดเลย
ค่ะ เหมือนรณรงค์ให้ออกมาจากโลกของโซเชียลมาอยู่โลกของความเป็นจริง
ใช
จริง
ใช่ไหมเพราะว่าในโลกโซเชียลอยากทำอะไรก็ทำได้แต่มันไม่มันไม่ใช่ความจริงอ่ะ
่
มันเออ
มันแค่เสมือนจริง
อืม ใช
ใช่
ออ่กมาสู่โลกของความจริงดีกว่า
ใช่โลกโซเชียลเนี่ยบูมมีไว้อย่างเดียวคือไว้ดูเรื่องของชาวบ้าน
อ่า
ว่า
เขาทำอะไรกันอยู่ อย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย จริงๆใช่
โลกอยู่ในมือเราไง เออ
โลกของคนอื่นอยู่ในมือเรา
ไม่
แต่พอมาออกใช้ชีวิตจริงนี่ไปไม่เป็น
ตอนละตอนแรก แรกๆมันจะเป็นอย่างนั้นนะอยากรู้เรื่องชาวบ้านดูอย่างเดียวหลังๆไปอยากยุ่งด้วยเริ่มไปเม้น เริ่มเริ่มไปมีส่วนยุ่งกับโลกของเขาละอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นทุกคนค่ะ
ค่ะ
เอาให้พอดีก็พอแล้วกันนะ
นะ นะเอามาดูเรื่องนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราอยู่ในโลกที่มันเป็นอย่างนั้นมากๆเข้าเนี่ยบางทีก็ต้องตรวจสอบจิตตัวเองเหมือนกันนะเพราะตอนนี้เนี่ยกรมสุขภาพจิตบอกเลยนะคะว่าสังคมเปลี่ยนวัยใส่ใจสุขภาพจิตกันหน่อยค่ะเขารณรงค์ให้เรื่องนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
โดยการประชุมวิชาการสุขภาพจิตนานาชาติครั้งที่สิบสามเป็นการประชุมวิชาการสุขภาพจิตแล้วก็จิตเวชเด็กครั้งที่สิบเอ็ดด้วยนะคะก็บอกได้เลยว่าตอนนี้สังคมเปลี่ยนวัยอยากให้ใส่ใจสุขภาพจิตกันนะคะ
ค่ะ
จัดขึ้นโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวันที่ สี่ถึงหก ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ Empress ที่โรงแรม The Empress เชียงใหม่นะคะปรากฏว่าในงานนี้ก็มีทั้งบุคลากรทางการแพทย์ มีผู้เชี่ยวชาญมีผู้บริหารมีนักวิชาการเยอะแยะเลย นะก็มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะคะซึ่งโดยเนื้อหา อย่างเช่นนายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินค่ะท่านก็เป็นผอ.สถาบันกัลยาราชนครินทร์นะคะบอกว่าปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวชเนี่ยเป็นปัญหาด้านสุขภาพที่พบบ่อย
อืม
แล้วก็คาดการณ์ว่าประชากรทั่วโลกถึงหนึ่งในสี่หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคนจะมีปัญหาจิตเวชในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต
ค่ะ
เนี่ยพอเราโตไปเรื่อยๆมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเป็นปัญหาจิตเวชนะคะซึ่งส่งผลอะไรบ้างแน่นอนคุณภาพชีวิตของเราการอยู่ร่วมสังคมกับคนอื่นนะคะหรือว่าการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของสังคมแบบนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพจิตเหมือนกัน
อืม
คือเราก็เครียดไงตามโลกไปรู้สึกตามบ้างทันบ้างไม่ทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ โอ
ห้ลายๆคนเป็นโรคซึมเศร้าไม่รู้ตัวนะ
อืม
คิดว่าเราปกติแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
มันก็จะไปแสดงผลออกไปทางอื่นๆที่อยู่รอบๆตัวเรานะฮะซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยไปจบลงที่การฆ่าตัวตาย
โอ
ซึ่งเขาบอกว่ามีคนที่ฆ่าตัวตายแล้วสำเร็จมากถึงยี่สิบเท่าในช่วงปีที่ผ่านมาเห็นไหมแสดงว่าคนเป็นโรคนี้ไม่รู้ตัวนะคะจนถึงขั้นฆ่าตัวตายนะคะซึ่งนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เขาต้องมาเอ่อเขาเรียกรณรงค์กัน
้ อืม
ให้เห็นปัญหาของโรคจิตเวช
อืม
ทั้งหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้คนเครียดเยอะเนาะ
อืม
ค่ะ
ใช่
ค่ะ คือต้องตรวจสอบสุขภาพจิตกัน
หรือว่า ใช่บางคนเห็นเขาเอ่อร่าเริงมีความสุขอะไรอ่ะบางทีเขากลับบ้านไปเขาอาจจะแบบเฮ้ยเป็นซึมเศร้าเบาๆก็ได้
ค่ะ ใช่ หรือบางทีตัวตัวเองไม่รู้อ่ะ คนรอบข้างต้องคอยสังเกตด้วยว่าพฤติกรรมเขาเปลี่ยนหรือเปล่าอะไรเงี้ย มีการหมกตัวหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
อืม
นะคะอ่ะมาดูเรื่องนี้กันต่อค่ะ หลังจากที่มีโครงการ Lady Bogie ไปแล้วนะคะ แล้วก็ผลตอบรับดีมาก ตอนนี้นะคะก็เลยขยายไปค่ะ ไปที่สนามบินต่างๆ แต่ไม่ได้เป็นเครื่องบินสำหรับผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ แต่นี้เป็นเรื่องของที่จอดรถ parking ค่ะ เราคุยกันแล้วใช่ไหมตามห้างสรรพสินค้าคุณผู้ชมมีอยู่แล้วบ้างนะคะ
อืม
จะเป็นแบบชั้นสีชมพูทั้งหมดเลย ตอนนี้ที่สนามบินไม่ว่าจะเป็นทั้งสุวรรณภูมิก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นดอนเมืองแล้วก็สนามบินใหญ่ ๆ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะเขาก็มีแนวคิดแบบนี้แล้วนะคะ ไปดูกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ หลายคนบอกว่าเออเนาะทำไมมันถึงแบบไม่มีมาตั้งนานแล้วเพราะต่างประเทศเขามีกัน
อืม
ใช่ไหมคะ คือโดยเฉพาะผู้หญิงเดินทางคนเดียวนะ
เนาะ
หรือว่าผู้หญิงที่เดินทางกับเด็กเนี่ย พอไปจอดรถปุ๊บเนี่ยก็จะกลัวแล้วล่ะ
อ๋
ใช่
ว่าพอจะขึ้นรถจะลงรถอะไรอย่างเงี้ย
อ
แต่ถ้ามันเป็นชั้นของเขาเลยอย่างเงี้ยก็สบายละ
อืม
รปภอะไรก็ดูแลกันอย่างเต็มที่มากกว่าชั้นอื่น
ใช่
จริง
นะคะก็เป็นข่าวล่าสุดก็แล้วกันนำมาอัปเดตนะคะ สั้นๆว่า
ค่ะ
บางที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ
อืม
เพราะว่ายังไม่ครบทั่วประเทศหรอก
ค่ะ
เพราะมันเป็นโครงการใหม่นะก็
ค่ะ
รอดูข่าวแล้วกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะอ่ะ ช่วงหน้าดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะผู้หญิงที่ทำเงินเนี่ยได้เยอะมากที่สุดเลยโดยเฉพาะดาราหญิง
แน่
อืม
ใช่มากที่สุดโฟร์แมกซีนเขาจัดเลยนะแล้วได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ
จู้ขอให้ได้อย่างนี้บ้างกัน
ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบดื่มน้ำสมุนไพรเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะสามารถเข้าสังคมได้ดีและค่อนข้างจะเป็นพวกอนุรักษ์นิยม